นี่ห่างหายจากการลุ้นธูปหวยมาสักพักหนึ่งแล้วค่ะ
แม
เริ่มมาแล้วอุ้ยไวมากเลยค่ะ
่
แล้วแต่ใครเห็นละทีเนี้ย
ลุ้นค่ะลุ้น
ใครเห็นเป็นเลขอะไรก็นั่นแหละค่ะ
ใครเห็นเลขอะไรก็นั่นแหละ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็มาพบกับรายการดาด้ารวมแซ่บ
เจี๊ยบคิว
ชี้ แชร์เรามาอยู่กันที่ไหนจ๊ะ
เยาวราชค่ะแม่
ใช่ใช่
แต่หนูงงแม่นิดนึงอะทำไมแม่พามาเดินเยาวราชตอนนี้เวลานี้อะมีอะไร
เพราะว่าเดี๋ยววันนี้เราจะมีกิจกรรมลับๆหลายอย่างเลย
รับหมดเลยเหรอแม่
ใช่ที่เนี่ยนอกจากปกติอะถ้าเรามาเราก็จะมา
หาของกินกินสตรีทฟู้ด
ทานอาหารของกินเอาจริงๆอะปกติมาก็จะมาแต่ช่วงแบบกลางคืนมาหาของกินอะไรอย่างเงี้ยแต่รอบเนี้ยอยากเปลี่ยนบรรยากาศ
กลางคืน ค่ะ อืม
เรามาตั้งแต่หัววันกันเลยค่ะเพราะว่าเราจะมีที่รับ
ค่ะ
จะว่าไปคุณแม่ก็พามาแต่ที่ลับๆ แล้วก็คือจะเซอร์ไพรส์เราทุกทริปเลย
จริง จริงค่ะ
ใช่เดี๋ยวเราไปที่แรกเลยที่ที่เราจะไปมูเป็นศาลค่อนข้างที่จะ
ว่า มู
เก่าแก่มีชื่อเสียงด้านการขอ
เลขเด็ดเลขเด็ดโอเค
เลขเด็ดใช่แต่จริงๆก็ขอเรื่องงานได้นะขอเงินอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่า
อ่า ค่ะ
แล้วนี่เราก็มาถึงกันแล้วนะศาลอะไรจ๊ะ
ยี่กอฮงค่ะ
นี่ต้อง ให้ลูกสาวตอบเพราะดูจากหน้านะจ๊ะอาหมวยต้องรู้
อยู่ที่ สถานีตำรวจพลับพลาชัยค่ะอยู่ที่เยาวราชเดินทางมาง่ายมากจอดรถก็ง่ายด้วย
พระพาชัย ค่ะ
ใช่เพราะว่าจะมีที่จอดรถอยู่ฝั่งตรงข้ามเลย
พี่ชื่อพี่อะไรคะ
พี่สอนค่ะ
พี่สอน
เดี๋ยวพี่สอนสอบถามพี่เสริมพี่สอนเพิ่มเติมอันนี้จะเป็นของไหว้ใช่ไหมคะ
เซ็ตของว่านนี่มีอะไรบ้างคะพี่สอน
ใช่ค่ะ โอยัวกาแฟไม่ใส่น้ำตาลแล้วก็น้ำชานะคะพวงมาลัยหนึ่งพวง บุหรี่หมากพลูน้ำมันเติมตะเกียงเติมแล้วเฮง
มีความ
ก่อนเหมือน
20 บาท
เสี่ยงเซียมซีใช่ไหมคะแม่
20 บาทเราจะแปลงเป็น20 ล้าน
โอ้โห
60แม่ต้องไป 60
เดี๋ยวเรามาขอโชคจากอากงกัน ดูซิ20 บาทเราจะได้โชคยังไง
รอเลยค่ะคุณแม่หนูรอจุดเลยค่ะ
หนูรอดูค่ะ
แล้วหนูก็ต้องเอามาให้ใครน่ะทางนี้ใช่ไหมคะ
จุดนี้
เดี๋ยวให้พี่สอนจุดให้ นี่ห่างหายจากการลุ้นธูปหวยมาสักพักหนึ่งแล้วค่ะ
แม
เริ่มมาแล้วอุ้ยไวมากเลยค่ะ5
่
น่าจะเป็น5
5 2เนี่ยหรือว่า
ค่ะแล้วแต่ใครเห็นแล้วทีเนี้ย
ลุ้นค่ะลุ้น
ใครเห็นเป็นเลขอะไรก็นั่นแหละค่ะ
ใครเห็นเลขอะไรก็นั่นแหละ
555เหรอคะอากงอารมณ์ดีค่ะ555
โอ
525เหร้อ
ยงั้นถูกเลยค่ะอากง
โอ้ย
อ่ะ
เพราะเราดื้อสะบัด
งั้นหนูเลยค่ะหนูดื้อค่ะ
ถ้าเรื่องดื้อ
ตอนนี้มานะคะมาแพนนะคะมาแพนดูนะคะก็คือเป็น549ก็คือเมื่อกี้บอกอากงว่าขอให้เพจดาด้ารวมแซบของเราเนี่ยเฮงๆปังๆนะและนี่เราก็ครบจบหมดแล้วไหว้มาครบหมดแล้วเนาะแล้วก็เมื่อกี้รอเล็งกันตั้งนานเนาะเรื่องธูปเมื่อกี้พอเราได้เลขมาเนาะต้องไปหาซื้อ
แผงพี่สาวต้องมีแผงใหญ่เราจะได้ไม่แย่งกัน
มีแผงใหญ่ ก่อนจะไปที่รับต่อไป
ค่ะ
ไปแผงลอตเตอรี่ก่อน ไป
ทำไมหนีมาดูเลขคนเดียวเนี่ย
เอาเลขเด็ดๆเราก็ต้องแอบมาดูถ้าถูกก็ได้ไปเลี้ยงแม่เลี้ยงเพื่อน
ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงกันที่ร้านอาหารนะคะเขาบอกว่าร้านลับลับยังไงลูกลับเพราะว่ามันลึก
ลึกลับใช่ลึกลับ
ถือว่าลับถือว่าลับแล้วอันนี้คือลับแล้ว
ใช่ ร้านอะไรนะคะแม่ร้านอะไรนะ
ร้านข้าวต้มปลายำสามแซ่บ
เพื่อนเรามาจองโต๊ะก่อนแล้วแม่
เพื่อนเรามาจองให้
ใช่แก๊งเรามาก่อน
เพราะว่าเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะไปแบบปาร์ตี้
ไหมพี่ปอน ตะลุยกินริมทาง
แม่ค่ะ
ใช่ที่เนี่ยข้าวต้มแห้งอะเด่น
เออข้าวต้มแห้ง
หนูแอบไปสืบหา recommend ที่นี่มาแล้ว
อะอะไรลูก
ข้าวต้มมหาสมุทร recommend สุดเรายังไม่ได้สั่งรายการเนี้ย
แอบเคยเห็นรีวิวเขาบอกว่ามาที่นี่ต้องสั่ง
มาหา มาแล้วนะจ๊ะที่เมื่อกี้เราสั่งกันไปอันนี้คือยังไม่หมดนะยังมีอีกนะยังมาอีกมาอีก
ส่วนหนึ่งใช่ไหมคะแม่
ใช่แต่อันนี้จะเป็นตัวเด็ดๆที่เจ้าของร้านแนะนำ อิ่มแล้วใช่ไหมลูก
อิ่มแล้วค่ะ
เดี๋ยวไปที่ลับที่สุดท้ายของวันนี้
แต่หนูขอเปลี่ยนชุดก่อนได้ไหมแม่
พร้อมอีกแล้วนะพร้อมอีกแล้ว
ที่รับนี่อยู่ไกลไหมคะหรืออยู่ในเยาวราชเลยคะคุณแม่
ใกล้ๆแถวๆเนี้ยแหละ
โอเคเลย
มุมลับเดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดกันก่อนดีกว่า
วันนี้แม่จัดแต่ที่ลับๆให้เราเนาะ
วันนี้เรามีธีมนะแต่เดี๋ยวดูว่าใครผิดธีม นี่แล้วเราก็ไป
เปลี่ยน
ชุดเรียบร้อยแล้ว
วันนี้เรามาเล่นลุคอะไรคะ
วันนี้เรามาแบบ feel แบบ sexy look
sexy look
ค่ะแต่งธีมดำแต่เอ๊ะเหมือนว่าเราหายไปไหนคนนึงอ่ะคุณแม่
เมื่อกี้แม่บอกไว้ไงว่ามีคนผิดธีม
ใคร
ใคร
นี่เลยค่ะ
ตั้งใจใช่ไหมลูก
ตั้งใจค่ะคุณแม่
เพื่อนบอกว่าเอ้ยวันนี้เราขอแบบ sexy look นะโทนแบบโทนดำเพื่อนก็บอกว่าโอเค
ไม่เป็นไรมันก็ได้อยู่
แล้วที่สุดท้ายเราจะไปไหนกันคะแม่
มารับไงลูกแต่อย่าถามว่าอยู่ไหนเพราะว่ามันลับ ถึงแล้ว
วินเดอร์ชินค่ะอยู่ที่เยาวราชนั่นเองค่ะ
เมื่อกี้เราเดินขึ้นมาประมาณ10 กว่าชั้น เอ๊ะเดี๋ยวก่อนหาไม่เจอเหมือนกัน อ๋อ นี่อยู่ตรงนี้ตอนเราต้องลึกล้ำนิดนึงดูจากทาง มาตามมาตามมา นี่ไง อันนี้เราก็ผ่านร้านอาหารมา1ร้านแล้วนะจ๊ะ โอ้ยตอนนี้เดินมาประมาณ10 กว่าชั้นเราเนี่ยยังไม่เจอเลยเนี่ยลับมากเลยเนี่ย อ้าวอยู่ตรงหลังห้องน้ำหรือเปล่าล่ะ
แม่นี่ทางไปห้องน้ำ
เจอทางนู้น
น่าจะทางนี้ไหม ลับมากค่ะทุกคน
ไม่ใช่ใช่ใช่แบบนั้นเลยแล้วลับมาก
เหมือนเล่นซ่อนหา
ยืนงงอยู่เนาะคุณแม่ว่าเอ๊ะทางเข้าอยู่ตรงไหนแต่คุณแม่หาเจอค่ะทางเข้าอยู่ตรงไหนนะคะ
เหมือนได้ยินเสียงไงได้ยินเสียง
คือลับจริงนะที่เนี่ยก็คือว่าถ้าคนไม่รู้ก็คือไม่รู้เลยว่ามีอะไรที่แบบเซอร์ไพรส์เราอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวเรามาถามประวัติของร้านกันดีกว่า
เราแนะนำมาที่
ครับผม
ใช่
คุณชื่อพีชครับ
คุณพีช
เป็นบาร์เทนเดอร์อยู่ที่วิเดอร์ชินบาร์
ค่ะ อยากทราบประวัติอะค่ะกับชื่อว่าทำไมถึงตั้งชื่อว่าวินเดอร์ชิน
คือจริงๆวินเดอร์ชินอะครับคือ owner บอกผมว่ามันแปลว่ามันเป็นภาษาเยอรมัน คือมันแปลว่า anti clockwise หรือการเดินทวนเข็มนาฬิกา คือคอนเซปต์ของที่ร้านอะครับตั้งใจที่จะทำอะไรให้มันแตกต่างดูแตกต่างจากสภาพแวดล้อมด้านนอกคือถ้าเกิดอย่างลูกค้าหรือว่าพี่ๆมาที่เยาวราชเนี่ยครับหรือว่าไชน่าทาวน์ก็จะนึกถึงแบบ
อาหารซีฟู้ด
ใช่ใช่
หูฉลาม
culture วัดมังกรหรือว่าอะไรอะไรก็ตามที่เป็นแบบแนวจีนอะไรอย่างเงี้ยคือ owner ก็อยากให้มีสักที่สถานที่สักที่หนึ่งที่แบบว่าเอ้ยแตกต่างที่แบบไม่มีความเป็นจีนเหลืออยู่เลยนอกจากทางเข้าที่แบบว่าขึ้น มาก็เป็นร้านอาหารจีน ใช่
อันนี้เปิดมากี่ปีแล้วคะเปิดมานานหรือยัง
เปิดตั้งแต่เดือนตุลาปี 2020 ครับ
โหเปิดมานานแล้วเนาะ
ก็ราวๆประมาณ 2 ปีกว่า
2 ปีได้
แล้วเมนูแนะนำหลักๆที่เนี่ยมีอาหารมีเป็นทั้งอาหารแล้วก็เครื่องดื่มใช่ไหมใช่ไหมคะ
เป็นแค่ drink อย่างเดียวครับไม่มีอาหารเลยก็จะมีน้อง
อ๋อ
snack ถ้วยเล็กๆเสิร์ฟ
อ๋อ snack
น้อง snack กรุบกริบเอาไว้กินกับเครื่องดื่มจะได้เพลิดเพลิน
เฉยๆ ใช่ ใช่ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น drink เฉย
เน้นดื่มเน้นดื่มเน้นดื่มแล้วมีตัวไหนแนะนำมั่งอะคะ
ๆ ก็
ค็อกเทล
จะมีเป็น Special Drink ก็จะชื่อว่า Garden on the Moon เนาะแต่จริงๆ
อื ม
Garden on the Moon อ่ะจะไม่มีในเมนูจุดประสงค์ของ
สิ
Garden on the Moon อะครับมันจะมาจากเป็นม็อกเทลก่อน
อ่ะ อ๋อ
ก็คือจะเป็นม็อกเทลแนวเบอร์รี่เปรี้ยวๆผสม grenadine อะไรเงี้ยครับแล้วมี
อืม แล้วตัวที่ลูกค้าสั่งเยอะสุด
ก็จะเป็นตัวที่ชื่อว่า My Youth Has You Your Youth Has Me ครับ
อืมชื่อเมนู
อืมดูชื่อ
ใช
ชื่อเมนู่ก็ว้าวแล้วนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมยาว
ใช่ ยาก
แม่ค่ะแต่ว่าวันนี้เราเพิ่มความแบบว่าเขาเรียกอะไร challenge ให้กับบาร์เทนเดอร์ไหมให้เขาเดาบุคลิกของเราแล้วเลือกเสิร์ฟ
อืม
อ้าว
เมนูให้เข้ากับบุคลิกเราดีไหมแม่
ใช่ใช่
ได้
อ่ะลองนะอ่ะลองดู
อ่ะลองดู
ได้เลย
เดี๋ยวขอเริ่มจากคุณแม่ก่อนได้ไหม
คุณ
ดูลุค
ได้
แม่สวยๆแซ่บๆแบบ
คุณแม่วิเคราะห์แล้วก็เสิร์ฟ
อืม
นี้
ซิว่าเป็นเมนูอะไร
อ่ะ
ได้ครับเดี๋ยวผมเริ่มทำตัวแรกเลยดีกว่า
ไหนไหนไหนลองบอกไหนลองบอกก่อนว่าเมนูอะไร
เอาบอกลุคก่อน เมนูอะไร
ก็คือเมนู
เพราะเมื่อกี้สั่งไปแล้ว
ดูจากลุคแล้วนะคะดูจาก
ที่ออเดอร์มาเมื่อกี้ก็คือตรงเลยตรงโจทย์เลยครับ
อ่ะยังไงคะผิดคนไหม
คือ Garden on the Moon
แม่
Garden on
อืม
เพราะอะไรคะทำไมถึงเหมาะ
the Moon
เพราะเหมือนแบบว่า
ว่า
มันดูแบบอลังการ
อ่า อันนี้ถูก
เหมาะกับ accessory ที่ใส่มา
แขนหรือเปล่า เออเนี่ย
ถูกอันนี้ถูกคือถูกใจ
แขน
อีกหนึ่งไฮไลท์ก็จะเป็น
อ่ะ
tarot card ครับ
Tarot card
คือ tarot card เนี่ยมันจะเป็นที่รองแก้วหรือว่าเป็น coaster นั่นเอง เราก็จะแจกให้ลูกค้าคนละหนึ่งใบที่ order drink
อ่า
เสร็จปุ๊บเนี่ยไพ่แต่ละใบของตัว tarot card เนี่ยมันก็จะมีความหมายไม่เหมือนกันเนาะแต่ละใบก็จะแบบมีความหมายที่แตกต่างกันใบนี้หมายความว่าไงเกี่ยวกับเรื่องไหนอะไรเงี้ยครับ
อ่า แล้วแต่นี่ไง
ลูกค้า
อ่ะงั้น
เสี่ยงเอาเราเลือกเองเหรอหรือว่าทางนี้
ก็สามารถหยิบเองได้ ใช่ครับลูกค้าเลือกเอง
อืม
อ๋อเป็น
อันนั้นแหละเป็นการเสี่ยงไง
คือเราก็จะเอาแบบ ไพ่มาแจกให้ลูกค้าเลือกอะไรเงี้ย
อืม
เรียบร้อยเราได้เครื่องดื่มกันครบ 3คนแล้วแล้วเราก็ได้
เราก็ได้ครบแล้วใช่
tarot card กันเรียบร้อยแล้วค่ะ
อ่าใช่ค่ะ
บังเอิญมากเหมือนกับคุณแม่เลย
เหมือนกัน พวกไม่ชอบอยู่ในกรอบ
ชอบความอิสระทำงานแบบ
อันนี้จะเริ่มต้นอะไรใหม่
เริ่มต้นใหม่
ดีเนาะต้อนรับสิ่งใหม่คุณแม่ค่ะรู้ไหมว่าไพ่อันเนี้ย tarot card เขาให้เราเอากลับไปด้วยนะ
ๆอ้าวเหรอ
ๆได้เป็นที่ระทึกที่ระลึกที่ระลึก
ให้เรากลับบ้านไป
เป็นที่ระลึก
เราคิดถึงเราก็กลับมาใหม่
ใช่กลับมาได้ทุกๆครั้งเลยเพราะบาร์ลับๆแบบนี้ต้องมาได้บ่อยๆก็มาชนแก้วก่อนดีกว่า
ใช่
อ่ะไปค่ะชนค่ะ
แล้ววันนี้เราก็มาจบกิจกรรมกันที่บาร์ลับเป็นยังไงบ้างวันนี้ ตั้งแต่ช่วง
ช่วงมูใช่ไหมคะแม่
ช่วงมูดีมากแม่
หนูแอบเห็นหลายคนในทีมเรา
คนลุก
แอบตุน 12 ล้านกับ60 ล้านไปเยอะมาก
เบาๆเบา
เราเครื่องดื่มวันนี้ล่ะเครื่องดื่มวันนี้
อุ๊ย อันนี้ถูกใจมาก ถูกใจที่สุดค่ะ
ใจเขาแบบว่าทำเครื่องดื่มตามแบบความชอบของแต่ละคนแล้วออกมาเป็น
แล้วก็บาร์เทนเดอร์ก็มีดีไซน์ตามบุคลิกด้วย
อ่ะแต่ว่า EP หน้าคุณแม่จะพาเราไปที่ไหน
ไม่บอกแต่รับรองว่าทุกๆ EP เราจะมีความแซ่บมะนาวเปรี้ยวอยู่แล้วและที่สำคัญนะคะถ้าอยากติดตามพวกเรา ก็อย่าลืมไป subscribe นะคะ กดไลค์กดแชร์ในเพจ
Dada Ruamzaab
อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์ในคลิปหรือว่าไปคอมเมนต์ให้กับพวกเราด้วยนะคะ และในวันนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ EP หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย